พร้อมนะคะ พร้อมไหม อ่ะ คนมหาสมุทรคนต้องรักเห็น teaser เมื่อกี้แล้วเป็นไงบ้างคะ
อ่า
ที่จริงเมื่อวานเราอัด reaction ไปแล้ว แต่เราดูแบบไม่จุใจแล้วก็ไม่ได้ขอดูเพิ่มด้วยจอเล็ก
<laughs> จอมันเล็กจอมันเล็กครับวันเนี้ย
ใช่
จอแบบจอใหญ่มากแล้วก็ได้ดูพร้อมกับพี่ๆแฟนคลับแล้วก็พี่ๆสื่อทุกคนด้วยครับ
ใช่ คืออยากบอกว่ามีหลายซีนที่คิดเหมือนกันว่าพี่เมย์ไม่ได้เอามาอยู่ใน trailer แต่ก็มีเราก็แปลกใจแล้วก็ประหลาดใจว่าโอเคมันคือซีนบางซีนเป็นซีนที่ซีนใหญ่มากในเรื่องพี่เมย์ก็ใส่ให้ทุกคนเห็นว่าเออนี่แหละคือการเล่าเรื่องของต้อนรับ
ใช่ ใช่ครับแล้วก็ดีใจที่เหมือนตัว trailer ครับพอเราได้ดูตั้งแต่ต้นจนจบแล้วมันมีความแบบความสนุกความฮาของความสัมพันธ์ตั้งแต่เริ่มต้นของทั้งสองคน
ใช่ ใช่
แต่ว่ามันมีการทิ้ง hint อะไรต่างๆ
ใช่ใช่
ที่แบบมาถึงจุดนี้ได้ยังไงตั้งแต่ต้นจนเกือบจบเลยครับก็ดีใจที่แบบทุกคนตอนสุดท้ายได้เห็นซีนที่แบบพวกเราตั้งใจถ่ายมากก็คือซีนใต้น้ำด้วย
ใช่
เล่าถึงความตั้งใจกว่าจะได้มาเห็นภาพสวยๆที่เราเห็นกันเมื่อกี้หน่อยว่าเป็นยังไงว่าเราจะสองคนจะต้องเตรียมตัวมากน้อยกันขนาดไหน
โอ้ ให้คนนี้เลยซีนนี้ซีนนั้นคนนี้เป็นคนที่รับ
อ่า
แบกเยอะเหมือนกันคนนี้
คือเหมือนเอา process ของการถ่ายซีนที่จูบใต้น้ำอะครับอันดับแรกคือเหมือนเราใช้ทักษะที่เรียกว่าเกือบทั้งหมดของการเรียนสกูบาไดวิ่งเลยไม่ว่าจะเป็นเหมือนการถอดแมสการถอดไอตัว
น้ำ
regulator สำหรับหายใจอะครับแล้วทีเนี้ยเหมือนเราถ่ายเป็นการแบ่ง
อือหือ
cut เพราะว่าเหมือนพอมันอยู่ใต้น้ำทุกคนเวลาเราขยับอะไรร่างกายนิดๆหน่อยๆอะครับหายใจมันแบบมันจะหมดไวมากทำให้เราไม่ไหวเลยแบบพอถ่ายเสร็จปุ๊บขอ cut แล้วขอลมหายใจต่อแล้วค่อยถ่ายต่อ
อือหือ
ซึ่งจำได้ว่าจังหวะที่ก้มลงมาจูบครับด้วยความที่พอเราอยู่ใต้น้ำ จะโดนเหมือนแบบเราจะโดนคลื่นซัดตลอดซึ่งเราไม่สามารถอยู่นิ่งได้ กลายเป็นว่าฟอร์ดก็ต้องมีพี่ที่แบบเขาเป็นครูครับคอยยึดขาเอาไว้ให้ ตัวผมเองก็ต้องมีพี่ที่คอยยึดขาไว้ให้ด้วยมันเลยกลายเป็นว่าตอนที่เรายืนอยู่ครับก็ทุกคนแบบอยู่รอบๆตัวเราแต่ก็คือถ่ายด้วยความแบบ
ใช่ ใช่
safety ดีใจที่ภาพที่ออกมาคือมันสวยมากจริงๆเพราะเหมือนแบบตั้งแต่คิวแรกจนถึงคิวสุดท้ายเราสองคนไม่เคยดูหลังมอนิเตอร์เลย
ใช่คือจะบอกว่าขอขยายซีนนี้หน่อยจริงซีนเนี้ยความยากมันอยู่ที่ว่า ถ้าทุกคนเห็นมันคือการช่วยชีวิต แล้วตรงนั้นมันคือถ้ำเพราะฉะนั้นปากถ้ำอ่ะน้ำมันจะพัดเข้าถ้ำตลอดมันจะดันเข้าถ้ำมันลึกประมาณ 5-6 เมตรตรงนั้นไม่ลึกมากแต่ด้วยความเป็นถ้ำทุกคนมันค่อนข้างอันตรายแล้วก็ ผมเอง ที่จริงอ่ะผมไม่ได้ต้องถอดหน้ากากเหมือนเขาแต่ด้านเราเริ่มพร้อมกันแต่ผมจะต้องมีความโปรมากด้วยความที่เราอ่ะในเรื่องเราเป็นแบบนักดำน้ำเป็นแบบคนที่ต้อง safety เขาได้กลายเป็นว่า สถานการณ์ทุกอย่างเราไปเจอพร้อมกันแต่ผมดันต้องเป็นคนที่
โปร
โปรกว่าเขาต้องดูให้ดูไงได้ให้เราคนที่โปรช่วยเขาให้ได้ซึ่งตอนซ้อมเราซ้อมวันที่3ที่โรงเรียนก่อนซ้อมกันหลายรอบมากพี่บอกว่าเธอต้องโปรกว่านี้เธอต้องเป็นคนที่ดูแล้วเขาไว้ใจได้
อ่า
ซ้อมหลายรอบมากจนไปที่ทะเลจริงก็ตามนั้นเลยครับ
ใช้ระยะเวลานานไปสำหรับคิวแค่ฉากซีนนี้ซีนเดียว
1 ชั่วโมง
ชั่วโมง 1 ชั่วโมงครับ
1 ชั่วโมงครับเหมือนเราใช้เวลาในการหนึ่ง dive มันแบบอยู่ได้เต็มที่
มันจำกัดด้วย
จำกัดประมาณ47นาที50นาทีเต็มที่คือเราใช้เต็มที่เลยครับ
กลัวไหมจริงๆตอนที่ถ่ายกันใต้น้ำเนี่ยมีความรู้สึกกังวลหรือกลัวอะไรบ้างไหม
มันมีความเขาเรียกว่ากังวลอยู่เยอะมากเพราะว่าเราไม่เคยดำด้วยในขณะที่แบบเราเพิ่งจะมือใหม่ในการเรียนสกูบาไดวิ่งในการดำน้ำแล้วกับเราจะต้องมาแสดงเขาเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งซีนสำคัญของเรื่องด้วยครับเลยแบบมันมีความกังวลหลายๆอย่างแต่ก็ดีใจที่แบบมีพี่ๆคุณครูคอย
ใช่
safety เราตลอดก็เลยเหมือนช่วยคลายกังวลให้เราได้บ้าง
ส่วนสำหรับผมถ้าฉากดำน้ำที่กังวลจะเป็นฉากที่ free dive มากกว่าคือฉากที่สกูบ้าเนี่ยเหมือน safety มันครบทุกอย่างมันอยู่รอบตัวเราเราแบบอยากจะ safety อะไรเรารู้แล้วเราเรียนมาแต่ว่า ตอน free dive อ่ะทุกอย่างมัน on ตัวเรา
อืม
เราลงไปใต้น้ำลงไปกี่เมตรขึ้นมาก็ต้องขึ้นด้วยตัวเรามันก็เลยแบบค่อนข้างอันตรายแล้วก็ต้องพร้อมแล้วก็ safety มากพอสมควร ฉากที่กังวล
แต่บทบาทในเรื่องก็ challenge ความสามารถเราพอสมควรเหมือนกันเพราะไม่เคยเล่นบทคุณหนูไฮโซมาก่อน
ไม่เคยเลยครับ
นั่นแหละครั้งแรกกับบทคุณหนูไฮโซเป็นไงบ้าง
คือผมมาครั้งแรกพอรู้ตัวเองว่าตัวเองจะได้เล่นบทที่แบบมีอ่ะเป็นวัยทำงานดีใจผมดีใจแล้วอ่ะเราไม่กลับไปเป็นเด็กเหมือนของสกายแล้วอยู่ในช่วงเล้นวัยเดียวกันแต่พอเหมือนได้ถ่ายตัว
เห็นไหม
trailer ตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้วไปครับแล้วกลับมา work กับตัวบทใหม่มันกลายเป็นว่าไอ้ความคล้ายนั้นน่ะมันดันเป็นความยากของเราว่าเราจะตีบทออกมาไงให้เหมือนไม่เป็นน้องสกายอีกรอบหนึ่งหรือว่าไม่เป็นพีทที่เข้าไปอยู่ในเรื่องอีกรอบหนึ่งแต่แบบเป็นคุณต้องรักที่เป็น sugar daddy มีความแซ่บจริงๆ ใช่ก็จริงๆได้พี่เมย์ช่วยไปเยอะเพราะว่าจะคอยถามพี่เมย์ตลอดพี่เมย์นิสัยของนักเขียนเวลาพี่เมย์ทำงานเป็นยังไงเวลาออกไปหา passion ในการทำงานเป็นยังไงเขียนยังไงบ้างก็พยายามปรึกษาพี่เมย์มาเรื่อยๆจนแบบออกมาเป็นคุณต้องรักที่เขียน
ฟอร์ดก็เปลี่ยนตัวเองเยอะตั้งแต่ body เลย
ใช่ ใช่ที่จริงบทหมาสมุทรเนี่ยตอนแรกเลยตอนที่ถ่าย pilot เรายังไม่อ่านบท เราก็ตีความในสิ่งที่เมย์บอกว่าหมาสมุทรเป็นเด็กขี้เล่นสนุกสนานเราอ่ะเข้าใจว่าถ้าเทียบกับพี่พายเนี่ยไอ้บุตรมันต้องขี้เล่นกับพี่พายแน่นอนว่าเป็นเด็กมันแบบยัง20ต้นๆเองพี่พาย30กว่าแล้วแต่พอเราอ่านบทอ่านนี้แค่อ่านนิยายเลย ความคิดคนละด้านเลยไอ้มหาสมุทรเป็นเด็กที่โตแต่เด็ก เอาชีวิตรอดตั้งแต่15จน25ตอน20กว่าเนี่ยเขาใช้ชีวิตมาเยอะมากเขาผ่านอะไรที่มันแบบ เขาแก่งมากอะทำให้รู้สึกว่าไอเด็กคนนี้ต่อให้เป็นเด็กแต่ข้างในมันหนักแน่นมากมันสู้มากๆเพราะฉะนั้นอะเป็นบทที่ต้องเห็นถึงความหนักแน่นของเขาแล้วความเอาใจใส่ของเขาอะเขาเป็นคนที่ช่วยเหลือทุกคนในเกาะ คือถ้าพูดชื่อหมาสมุทรทุกคนในเกาะจะรู้สึกว่าไอ้หมุดมันช่วยทุกคนไอ้หมุดมันเป็นคนที่ใจดีไอ้หมุดเป็นคนที่ support ทุกคนยิ่งบอกเขามีแฟนไม่ใช่เพราะเขาชอบใครสักคน มันทำให้เขารู้สึกว่าคนนี้แหละคือคนที่เขาจะปกป้องให้ดีที่สุดในชีวิต
นอกจากใน trailer แล้วมันจะมีอะไรเซอร์ไพรส์แฟนๆอีกไหม
อ
ที่มีอีกเยือะเนาะ
ม ผมว่าอ่ะอย่างแรกก็คือเรียกว่า background ของตัวละครทั้งคู่ครับคือถ้าเกิดว่าทุกคนดูผิวเผินจะมองว่าแบบอันนี้เป็นหนุ่มที่แบบสามารถดูแลตัวเองได้
ใช่
เป็นแบบเป็นคนที่มี energy พลังบวกเยอะมากแต่ลึกๆแล้วอ่ะเขาก็มีแผนในใจที่มันเหมือนแบบเป็นสวิตช์อีก character หนึ่งของเขาเลยส่วนคุณต้องรักที่มองว่าแบบเป็นคนยิงๆเป็นคนที่แบบว่าสามารถอยู่ได้คนเดียวโดยที่แบบไม่ต้องการใครก็ได้แต่กลายเป็นว่าในขณะที่เขาอะชอบเขียนนิยายเกี่ยวกับเรื่องความรักครับ
ใช่ ใช่
เขาได้เป็นคนที่ไม่สามารถเขียนซีนความรักได้ ถ้าเกิดว่าไม่มีแบบ จะต้อง
ไม่เคยได้ไม่
ใช่
ใช่ตรงนั้นมาก่อนก็เลยแบบมันเป็นความยากของเขาแล้วก็ยังมีแผลในใจอีกที่เกิดขึ้นในเรื่อง
เราเป็นคนช่วยทลายกำแพงนั้น
อีกครั้งหนึ่งที่จริงต่างคนต่างมีแผลครับเรื่องนี้ต่างกันที่ไอ้หมุดเนี่ยแผลมันแห้งไปแล้ว
ใช่ แผล
แผลมันแห้งไปแล้วแต่คุณต้องรักเนี่ยแผลมันยังสดใหม่ตลอดเวลา
ใช่
เรื่องราวของเขามันยัง เมื่อไหร่ที่ถูกพูดถึงมันจะเป็นเรื่องที่เขา มันเจ็บทุกครั้งที่มันได้ยินแต่ไอ้หมุดเป็นคนที่ถึงเรื่องมันจะใหญ่แต่สำหรับหมุดมันแห้งไปแล้วแต่กี่รอบก็โอเคมันชินแล้วฉันชินแล้วชาอะไรเงี้ยใครแบบเลยอยู่
มันเจ็บข้างใน
อ่ะแล้วเรามารักษาเขายังไง
ตั้งแต่ด้วยความเข้าใจ ด้วยความใส่ใจของเราไว้แหละด้วยความใส่ใจของมหาสมุทรมันทำให้คุณต้องรักเปิดใจให้เขา บางทีใส่ใจจนตัวเองเจ็บ แต่สุดท้ายแล้วอะ ตอนจบคุณต้องรักก็เข้าใจเรา
ลูกตือครับผมว่าลูกตืออย่างเดียวเลยเพราะว่าคนนี้เขาก็แบบเป็นคนที่ปฏิเสธคือเริ่มแรกเห็นหน้ากันนะเออก็ไม่ค่อยชอบอยู่แล้ว
ได้ ตื้อเท่านั้นของโลก ใช่
แต่นี่เขาตื้อเก่งแล้วก็ใช้แบบ energy พลังบวกส่งให้จนแบบเราสุดท้ายก็ยอม
ในที่เราดูกันเมื่อกี้มีคู่หนึ่งโผล่มาแวบๆก็เห็นเหมือนกันคือยังไงครับมีซ่อนอะไรไว้มีเซอร์ไพรส์อะไรไว้ในเรื่อง
อืมคือผมว่าแม้ตั้งแต่เนื้อเรื่องครับเนื้อเรื่อง detail การเล่าเรื่องตั้งแต่ตอนแรกหรือแม้กระทั่ง item ต่างๆมันจะมี item ชิ้นสำคัญที่อยู่ในเรื่องที่แบบเป็นจุดเปลี่ยนของความสัมพันธ์ทั้งคู่
ใช่ใช่
แล้วก็อยากให้ฝากติดตามคู่ของหญิงสาวด้วยเพราะว่าจริงๆแล้วนอกจากเรื่องของคู่หลักระหว่างคนต้องรักกับหมาสมุทรนะครับจริงๆแล้วตัวแปรสำคัญก็คือวีวีกับไข่มุกด้วยที่สำคัญมากๆครับ
ใช่ เป็นไม้คอยหนุนหลังอยู่เสมอ
อยู่ข้างหลัง
เคมีในเรื่องนี้มันฉ่ำขนาดไหนครับความฟินเราจะได้เห็นกันมากน้อยขนาดไหน
อุ้ย ที่จริงถามผมสองคนอ่ะอาจจะตอบไม่ได้เพราะอย่างที่บอกว่าผมอ่ะไม่ดูหลังมอนิเตอร์กันเลยคือ ไม่โดนเรียกไปดูก็จะไม่ดูซึ่งที่ผ่านมาไม่เคยโดนเรียกไปดูเลยโดนแค่ครั้งเดียวที่เขาเป็นมุมภาพอะไรอย่างเงี้ยแต่เราไม่อยากดูเพราะเรารู้สึกว่าเราอยากจะตื่นเต้นกับทุกคนแล้วก็อยากแสดงให้เต็มที่ในฐานะหมาสมุทรแล้วก็ต้องรักอะไรอย่างเงี้ยเลยแบบแอบตอบยากว่าจิ้นแค่ไหนแต่ เรารู้ผมเล่นทุกซีนเรารู้สึกทุกซีนครับรู้สึกว่าทุกซีนเรารู้สึกถึงหมาสมุทรเรารู้สึกถึงเขาที่เป็นต้องรัก
แล้วฉากกุ๊กกิ๊กล่ะคะมันเยอะขนาดไหนในเรื่องนี้
มาก
กุ๊กกิ๊กผมมองว่าตั้งแต่เราถ่ายแต่ต้นจนจบอะครับมันมีความกุ๊กกิ๊กแบบชวนให้อมยิ้ม
ใช่
ชวนให้น่ารักเหมือนพอดูแล้วแบบเฮ้ยทำไมคู่นี้มันพอมันมีบาง moment ก็รู้สึกน่ารักดูน่าเอ็นดูจังเลยซึ่งแบบผมว่ามันกลมกล่อมกำลังพอดีทั้งความแซ่บความน่ารักแล้วก็เวลาที่ทั้งคู่อยู่ด้วยกันครับ
ตัดฉาก NC มาเร็วๆรัวๆเมื่อกี้ก็น่ากลัวเหมือนกันนะ
ที่จริงแอบซ่อนความหมาย อย่างที่บอกว่าคุณต้องรักเขียนไม่ได้ถ้าไม่มีสิ่งนั้น
ใช่
นั่นคือสิ่งที่เขาคิดในหัว ตอนที่เขากำลังจะเขียนสิ่งนั้นลงไป มันคือจุดที่ทำให้เขาได้เขียนนิยายนั้นเสร็จได้
ใช่ผมว่าทุกคนน่าจะได้เห็นความรักของช่วงวัยทำงานที่โตมาอีกเลเวลหนึ่งถ้าเกิดดูจากซีรีส์เรื่องแรกของพวกเราทั้งสองคนครับ
ไอ้ฝากซีรีส์เรื่องนี้นะ
ครับผมทุกคนก็ขอฝากด้วยนะครับ ต้องรักมหาสมุทร Love Sea Series นะครับ on air วันแรกนะครับวันอาทิตย์ที่ 9 มิถุนายนนี้นะครับ ทางช่องGMM 25นะครับ เวลา 4 ทุ่มครึ่งครับ
และสามารถดูออนไลน์เวอร์ชัน uncut นะครับได้ที่แอป iQIYI และเว็บไซต์ iq.com เวลา 5 ทุ่มครึ่งทุกวันอาทิตย์เหมือนกันนะครับ
ครับผมขอฝากด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะครับ
เออ